สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และหญิงทิติการ brand ambassador ของ3เกลอเวอร์แพนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ซึ่งวันนี้ครับเป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่เรามาดูแลเรื่องของส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม นี่ความภาคภูมิใจของคนลุ่มน้ำปากพนัง ที่สามารถนำส้มโอนะครับ ขึ้นไปอย่างที่เรียกกันว่าการประชุมเอเปกเมื่อปี 2022 และนี่คือความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ วันนี้ครับ น้องหญิงทิติการ brand ambassador พามาที่นี่ที่ไหนกันครับน้องหญิงครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่1บ้านบางไทรตำบลบางศาลาอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และในขณะนี้นะคะไม่ได้มีแค่หนุ่มหล่อสาวสวยอย่างเราสองคนเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะเราได้อยู่กับท่านเจ้าของสวนนะคะ รวมถึงผู้ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้มออนออนนะคะ ที่ปรึกษา3เกลอเวอร์แพลนค่ะ ก็มีโอกาสได้มารู้จักกับเจ้าของสวนค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำตัวนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมครูวัดครับธวัชชัยยอดปากานะครับก็เป็นเจ้าของสวนส้มโอทับทิมสยามแห่งลุ่มน้ำปากพนังครับ
นั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่อุ้ม
ค่ะ
กับ
พี่วัด
ครูวัดครับ
ครูวัด ซึ่งครูวัดเนี่ยประกอบอาชีพอะไรนะครับเมื่อก่อน
เดิมทีรับราชการครับแล้วก็ early จากราชการมาทำสวนครับ
อ๋อ
มาทำสวน
มาทำสวนส้มโอ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามเอาละครับพี่อุ้มครับตอนที่พี่อุ้มเข้ามาแล้วก็มาส่งเสริมสามเกลอให้กับครูวัดได้รู้จักนะพี่อุ้มเข้ามาอย่างไรยังไงครับ
ครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตัวอุ้มเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้รู้จักผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพลนนะคะแล้วก็ด้วยแนวคิดที่อยากจะช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยอยู่แล้วในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วมีโอกาสได้รู้จักกับทางพี่ครูวัดนะคะผ่านการแนะนำผลิตภัณฑ์ผ่านทาง Facebook ครูวัดเองนะคะด้วยบุญสัมพันธ์ก็ทำให้เราได้เจอกันนะแล้วก็พี่ครูวัดได้ปรึกษาเรื่องการทำสวนส้มโอทับทิมสยามที่ต้นโทรมมากๆเลย
อ๋อ
ใช้เคมีมาตลอดแบบ8 ปีไม่ได้ผลผลิต
โอ้
แล้วมองหาการลดต้นทุนค่ะอาจารย์
ครับ ครูวัดได้ปลูกส้มโอเนี่ยตั้งแต่ยังไงครับกี่ปีกี่เดือนมาแล้วครับ
ครับก็ส้มโอผมเนี่ยได้ปลูกมาเมื่อ8 ปีที่แล้วครับแล้วก็เราใช้ความรู้ที่ไม่รู้นะครับก็เลยใช้เคมีมาตลอดผลสุดท้ายเนี่ยส้มโอของครูวัดเนี่ยครับมันได้รับผลผลิตเนี่ยน้อยมาก
ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะที่บอกว่าน้อยมากเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย 14 ไร่ครับ
14 ไร่แต่ได้ผลผลิตเท่าไหร่คะที่บอกว่าน้อยมาก
ครับ คือผมขายทุกครั้งไม่เกินแสนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขนาดต้นประมาณ14 ไร่มันต้องได้เงินล้าน
14 ไร่อายุ 8 ปีปัจจุบัน
ครับ ครับ
ตอนที่ขายครั้งแรกนั้นอายุกี่ปีครับ
ขายครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณ4 ปี
4 ปีได้ผลผลิตละ
ครับ ได้ผลผลิตแล้ว
ตอนที่ 4 ปีนั่นนะครับเราขายครั้งแรกมันยังไงครับ
ขายครั้งแรกเนี่ยหนึ่งลูกก็ไม่สวยน้ำหนักก็ไม่ได้และผลสุดท้ายเนี่ยยิ่งใช้ไปแล้วเราใช้เคมีเยอะไปจนผลสุดท้ายเนี่ยส้มโอผมเนี่ยโทรมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดจะทำต่อนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราเนี่ยต้องใช้ต้นทุนสูงในการใช้เคมีก็ตัดสินใจเขาเช่าครับแล้วก็หาคนเช่าไม่ได้ เมื่อหาคนเช่าไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจว่าทิ้งไว้ก่อนสัก8 เดือนแล้วก็หลังจากนั้นพอทิ้งไปทิ้งมาเนี่ยต้นมันก็จะตายพอต้นมันจะตายก็ต้องหาวิธีการลดต้นทุนอย่างไรก็เลยไป search ใน Facebook นะครับแล้วก็ไปใช้คำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็เลยไปเจอกับน้องอุ้มนะครับผู้แนะนำครับหลังจากเจอน้องอุ้มผมก็เลยตัดสินใจใช้ 100% ตั้งแต่วันที่6 กรกฎาคมปี 67 ครับ
ทิ้งล้างไปอยู่นานนะครับ
8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะมาดูแลสิ่งที่กันเรียกกันว่าหัวใจของเราหลังเกษียณแล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าได้แต่ละปีละปีก็ไม่สบายใจกับเคมีที่มันเผาผลาญเงินทองเราไป
ถูกครับ
เอาละครับถามว่าเมื่อนำมาใช้แล้วอะเริ่มใช้คู่หูก่อนหรือว่าหญิงเกษตรก่อนครับ
ผมใช้ควบคู่กันเลยครับโดยใช้ปุ๋ยสั่งปุ๋ย1 ตันแล้วก็สั่งคู่หูมา1 ลังนะครับแล้วก็ตัดสินใจฉีดเลยนะครับฉีดไป2 ครั้งนะครับจากต้นที่โทรมเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลยก็คือ1เนี่ยที่มันเป็นมันไม่มีใบอะครับอาจารย์ใบมันน้อยมากแต่ว่ามันกลับมาฉีดตัวเนี้ยแล้วใบมันจะแตกทุกยอดเลยทุกหัวข้อแล้วมันก็ออกลูกมาด้วยตามที่เห็นข้างหลังนะครับนั่นคือสิ่งที่มันประทับใจนะครับก็ฉีดไป2 ครั้งดีฉีดครั้งที่3ดอกออกมาเลยครับและใบก็สมบูรณ์ด้วย
ฉีดห่างกันเท่าไหร่ครับ
7 วันครั้งครับ
7 วันครั้งนะครับแล้วพอ7
ครับ
วันครั้งพอครั้งที่เราเห็นว่าใบเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราฉีดไปกี่วันครับ
เห็นได้ชัดเลยเนี่ยประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
7 วันครั้งครับ14 วันเห็นเลย
ลักษณะใบส้มโอตอนที่มันเป็นเคมีนะเราคิดว่าพอหรือยังว่ามันใหญ่ขนาดนี้มันหนาขนาดนี้พอหรือยัง
ครับก็ตอนที่ผมใช้เคมีเนี่ยใบมันก็จะเล็กนะครับแล้วยอดมันก็ไม่ค่อยเดินแต่หลังจากที่ผมมาใช้ปุ๋ยตราหญิงเกษตรนะครับแล้วก็มาใช้คู่หู
ค่ะ ค่ะ
นะครับเต็ม 100% เลยผลสุดท้ายเนี่ยใบที่ออกมาหนึ่งใบมันใหญ่นะครับใบมันหนาแล้วก็ใบมันเนี่ยมันด้วยครับ
ค่ะ โอ้
มันวาวเลยครับใบมันใหญ่นะครับ
แข็งแรง
แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมครับก็เลยทำให้มันออกผลผลิตได้ง่ายนะครับต้นเนี่ยมันเกิดความสมบูรณ์นอกจากที่มันสมบูรณ์ยังไงครับเพราะหนึ่งมันยอดมันออกดีพอยอดออกดีเนี่ยยอดมันออกประมาณ30 เซนเนี่ยครับมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็ขยายใบให้กว้างขึ้นมันก็ส่งผลให้ออกดอกมาด้วยพร้อมยอดครับส้มโอเนี่ยมันเก่งอยู่หนึ่งเรื่องนะครับมันออกดอกที่ปลายยอดยอดก็มาดอกก็มาแล้วดอกเนี่ยมันสมบูรณ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกสรดอกไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กที่เป็นเกสรดอกออกและออกพร้อมลูกออกมาเนี่ยแข็งแรงมากและสมบูรณ์ด้วยครับ
โอ้โห
และมันก็เลยติดช่อหนึ่งประมาณ 5-6 ลูก
ครับ
ผมก็ต้องมาแต่งให้เหลือช่อละ2 ลูกนะครับ
ค่ะ
อ๋อผมอยากถามครูวัดว่าลักษณะของรูปทรงของส้มโอทับทิมสยามเนี่ยมันแตกต่างกับส้มโอสายพันธุ์อื่นอย่างไรครับ
ครับส้มโอทับทิมสยามเนี่ยต้องขอบคุณคนที่นำเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่บ้านเรามาพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นทับทิมสยามเนี่ยให้มีเนื้อเป็นสีชมพูเนี่ยนะครับส้มโอเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของหัวมันจะเรียวนะครับและเป็นลูกนะครับออกมาแล้วก็มันจะมีกำมะหยี่ที่ลูกด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่ผิวมันเนี่ยเป็นรูปเลยครับเป็นกำมะหยี่
ใช่หนูไปจับแล้วเหมือนกำมะหยี่จริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้หลังจากผมใช้มาทั้งหมดเนี่ย3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนเนี่ยลูกส้มโอขยายใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ใหญ่ดีมากเลยครับแล้วก็มีน้ำหนักดีด้วย
ตอนที่ใช้เคมีรูปทรงมันขนาดนี้ตอนนั้นน่ะกับตอนนี้มันแตกต่างกันชัดเจนไหม
100% เลยครับแตกต่างกันเรื่องที่หนึ่งเนี่ยการขยายผลเนี่ยมันใหญ่ไม่เต็มที่เรื่องที่สองเนี่ยสีผิวหรือว่าเปลือกของส้มโอเนี่ยมันสีไม่เขียวครับอันนี้สีมันจะเขียวเลยครับมันจะสามารถส่งออกได้เลยครับจริงๆแล้วส้มโอเนี่ยมันมีอยู่2ประเภทหนึ่งส้มโอตลาดกับส้มโอส่งออกครับแต่ในแปลงครูวัดหลังจากใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยส้มโอของวัดเนี่ย90%เป็นส้มโอส่งออกครับ
ที่สำคัญผมอยากทราบครับภายในผลไม่ว่าจะเป็นเปลือกหนาบางอย่างไรตรงตามสายพันธุ์ไหมครับเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอแล้วเนี่ย
จริงๆส้มโอผมเมื่อก่อนเนี่ยใช้เคมีไส้ของส้มโอผมมันจะกลวงแต่หลังจากมาใช้หญิงเกษตรและมาฉีดคู่หูเวิร์นแพนเข้าไปเนี่ยครับตอนนี้ส้มโอผมไส้ไม่กลวงเรื่องที่หนึ่งครับเรื่องที่สองสีผิวดีน้ำหนักได้ครับ
แล้วเขาเรียกอะไรกุ้งเหรอกุ้งแห้งเหรออะไรฮะ
ส้มโอมันจะมีสารอันนั้นคือผลเพราะเราตัดเกินเวลาไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วส้มโอของเราเนี่ยเมื่อเรามาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเนี่ยหนึ่งนะครับไส้ไม่กลวงแล้วผิวดีแล้วเนื้อดีรสชาติหวานครับเมื่อกี้นะครับตัดมาปั๊บเดี๋ยวมาวัดเนี่ยได้ประมาณ12ครับได้12ครับ
เขาถือว่าหวานเหมาะสมเลย
หวานมากเลยครับปกติแล้วมันจะต้องไม่ถึงประมาณ9ลงล่างเนี่ยไม่ดีแล้วนะครับอาจารย์แต่วันนี้มันไปอยู่ที่12ครับถือว่าส้มโอผมเนี่ยรสชาติความหวานได้ครับ
ไม่ดีครับ โอ้โหในส่วนของที่ปรึกษา
ค่ะ
มีความภาคภูมิใจอย่างไรครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้อาจารย์คะว่าเราเห็นปัญหาของเกษตรกรไทยเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตที่มันไม่สามารถมีผลิตภัณฑ์ใดที่ช่วยตอบโจทย์ได้ วันนี้ก้าวเข้ามาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์สิ่งที่ได้เลยก็คือจิตตั้งต้นที่เราอยากช่วยเกษตรกรให้เขาลืมตาอ้าปากได้ให้เกษตรกรไทยสามารถรวยได้เหมือนปณิธานของท่านประธานบัณฑิต แล้วก็ท่านรองประธานนะธิตารี ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ พออุ้มมีโอกาสมารู้จักผลิตภัณฑ์และเห็นผลลัพธ์นะคะในรีวิวมากมายของบริษัท แล้วมีโอกาสตัดใจนะคะเล่าให้กับครูวัดฟังเนี่ยให้ความมั่นใจทำให้ครูวัดเปิดใจแล้วแค่เพียง 3 วันแรกด้วยซ้ำนะคะพี่ครูวัดที่พอฉีดไปแล้วอ่ะมันแตกมาทุกกิ่งทุกก้านใช่ไหมคะแล้วจนวันนี้ผ่านมาแค่ 3 เดือน จากเกษตรกรที่ต้องบอกว่าหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะคะกับการลงทุนมหาศาลพอมาเจอ3เกลอเวิลด์แพลนท์มันทำให้ชีวิตเขาพลิกมันทำให้วันนี้เขาสามารถที่จะมีส้มโอที่แขวนอยู่บนต้นทั้งหมดนะ280 ต้นมากกว่าเกือบ
10,000 ลูกครับ
10,000 ลูกค่ะอาจารย์
โอ้ย
นี่คือขนลุกเลยเนาะ
ผมขอถามครูวัด
ครับ
ถ้า 10,000 ลูกอย่างนี้ครับในฐานะที่ถ้าเป็นเมื่อก่อน 10,000 ลูกเนี่ยเราต้องใช้ต้นทุนในการใช้เคมีขนาดไหนครับ
ผมใช้ถ้าเป็นหมื่นลูกเนี่ยนะครับต้องอย่างน้อยไปที่ประมาณ 500,000 นะครับ
500,000 ปัจจุบันเมื่อมาใช้สามเกลอเนี่ยไอ้
ครับ
10,000 ลูกเราเนี่ยต้นทุนเราเท่าไหร่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าประมาณ 100,000 เนี่ยถือว่า 100,000 เนี่ยของยังไม่หมดนะครับที่ซื้อมาไว้นะครับ
ยังเหลือของอีก
ครับยังเหลือของอีกครับ
ถ้าเมื่อก่อนในเคมีเนี่ยก็เกือบ 500,000 แล้วถ้าเรา
ครับ
10,000 ลูกเนี่ยครับมันลูกละกี่กิโลกันครับ
ราคาส้มโอเนี่ยมันมีหลายขนาดหลายราคานะครับแต่ถ้าราคาตั้งแต่ว่า 1.5 กิโลขึ้นบนเนี่ยก็ตกเฉลี่ยลูกนึงเนี่ยประมาณ 150-170 บาท
โอ้
แล้ววันนี้ส้มโอผมเนี่ยได้น้ำหนักครับ
ครับ
ได้สีผิวได้น้ำหนักนะครับคุณหญิงแล้วก็ได้ในเรื่องของรสชาติที่มันหวานนะครับก็เลยวันนี้เนี่ยผมถือว่าผมก็ยิ้มได้ครับต้องขอบคุณทางสามเกลอเวิร์นแพนด้วยนะครับ
ครูวัดครับ อยากให้ครูวัดเนี่ยขีดเส้นใต้พลังของการลดต้นทุน ครูวัดมองตรงนี้อย่างไร อยากให้เกษตรกรไทยที่เรียกกันว่าพัฒนาสายพันธุ์ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม ให้เลื่องชื่อลือชาทั่วแดน
ผมขออนุญาตสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับที่สร้างสวนส้มโอทับทิมสยามเนี่ยผมการันตีกับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยว่าวันนี้ผมลดต้นทุนได้จริงเรื่องที่1เรื่องที่2ผมเพิ่มผลผลิตได้จริงเรื่องที่3ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตที่ทำสวนมาครับ
โอ้โห น้องหญิงครับ
ค่ะ
ในฐานะ brand ambassador ซึ่งขนาดนี้บริษัทของ
ค่ะ
World Class เนี่ยนะครับได้จัดทำสูตรใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ของสามเกลอเป็นอย่างไรน้องหญิงได้อธิบายได้บอกพี่วัดด้วยว่าผลของมันแตกต่างอย่างไรเชิญน้องหญิงครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้เนี่ยหญิงมีความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆที่สินค้าของเรานะคะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะสวนที่นี่นะคะสวนส้มโอทับทิมสยามของคุณครูวัดนะคะแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสุข
ครับ
ที่พี่วัดมีเพราะว่าตลอดระยะเวลาการพูดคุยเนี่ยพี่เขามีรอยยิ้มตลอดนะคะตรงนี้เนี่ยคือหญิงสัมผัสได้จริงๆนะคะแล้วหญิงอยากที่จะให้เกษตรกรไทยนะคะไม่ว่าท่านจะปลูกพืชใดก็ตามนะคะอยากให้ลองเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่วัดขาเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะตัวเดิมนั่นแหละนะคะ
ครับ
เรียกว่านวัตกรรมใหม่
ยังไง นวัตกรรมใหม่นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะคะวันนี้พี่วัดใช้ของเราเนี่ยว่าดีอยู่แล้วหนูว่านะถ้าใช้นวัตกรรมใหม่ของเราในรอบต่อไปเนี่ยหนูว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะได้มากกว่านี้แน่นอนนะคะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะอยากที่จะฝากไว้กับทุกคนด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะของแท้เท่านั้นนะคะต้องมีตราหญิงเกษตรแบบนี้เลยนะคะจะเป็นรูป
อ๋อครับ
ผู้หญิงนะคะแล้วก็ใส่มงกุฎด้วยและที่สำคัญนะคะต้องมีหญิงทิติการเป็น brand ambassador เท่านั้นนอกนั้นถือว่าไม่ใช่ของเรานะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอ้นี่ครับพลังจิตของพี่น้องเกษตรกรครับบางทีสิ่งที่ดีมักจะมีของเลียนแบบอย่าลืมนะครับท่านใดที่เลียนแบบขอให้งดเถอะครับด้วยความเห็นใจเกษตรกรอย่าทำอะไรมาลอกเลียนกันแล้วก็ด้อยค่าด้อยคุณภาพกว่าสิ่งสำคัญครับเพราะนี่คือการตั้งใจพัฒนานะครับนวัตกรรม3เกลอเวอร์แพนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างในผลผลิตที่สำคัญอีกครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนด้วยทั้งเงินในกระเป๋าและยั่งยืนทางสุขภาพจิตชีวิตตัวเองด้วยนะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรและนะครับ brand ambassador พร้อมทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ขออนุญาตลาไปก่อนอยากบอกทุกท่านว่าสิ่งดีๆเหล่านี้มีในทุกชีวิตของเกษตรกรไทยวันนี้เราทั้ง4ลาไปก่อนโอกาสหน้าปะกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้